สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แอ๊ด คาราบาวเดือดตอกหน้าผู้ว่ากลางเวทีลั่นไอเด็กเมื่อวานซืน กำลังเป็นดราม่าร้อนเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม หกห้า ผู้ใช้แอป TikTok รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปแอ๊ด คาราบาวที่กำลังโมโหเดือดกลางเวทีคอนเสิร์ตโดยต่อว่าผู้ว่าสุพรรณบุรีออกไมค์กลางเวทีเลยว่าขึ้นมาสิผู้ว่าขึ้นมาเลยมันอยู่หรือเปล่ามึงขึ้นมาเคลียร์กับกูหน่อยสิมึงรู้ไหมกูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอะมาให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณบุรีคนกาญจนบุรีเขายังให้กูไปเล่นกาญจนบุรีเลยกูมาเล่นมึงจะหมดตำแหน่งเหรอเอาส้นตีนคิดเหรอมึงจะเอาแค่ตัวมึงรอดแล้วมึงไม่คิดเลยว่าคนสุพรรณบุรีเขาจะเป็นยังไงเขาไม่ได้ดูคาราบาวอะคิดว่ามีอำนาจเหรอมึงเป็นผู้ว่ามึงมีอำนาจเหรอกูไม่ได้เป็นผู้ว่ากูเป็นแค่แอ๊ด คาราบาวกูไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้นแต่กูพูดความจริงแล้วกูนำเสนอความจริงแล้วกูทำเพื่อชาติบ้านเมืองแบบจริงๆกูไม่ได้เป็นข้าราชการแบบพวกมึงที่เลียเพื่อให้ได้ตำแหน่งแล้วก็รักษาตำแหน่งเลียไปเรื่อยไอเด็กเมื่อวานซืนกูเล่นไม่ได้แล้วกูโมโหท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ